สวัสดีครับ ร้าน pro gamer ครับ วันศุกร์ที่ 9 นะครับพฤษภาคมนะฮะก็อันนี้ก็คลิปที่ 3 ของวันนี้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกค้าเพิ่มขึ้นมานะครับ <laughs> นะตอนที่อัดคลิปที่ 2 อยู่นะฮะมันเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็เลยต้องเคลียร์ ผมจะต้องเคลียร์ให้เสร็จเพราะพรุ่งนี้ ผมไม่ว่างเลยนะครับ ก็เลยต้องเคลียร์ตั้งแต่คืนนี้เลยนะครับคืนวันที่ 9 นะแต่แผ่นก็คือเดี๋ยวไปติดมือไปส่งพรุ่งนี้ให้นะครับ วันที่ 10 ให้นะแต่ก็คือต้องอยากจะรีบเคลียร์งานอัดคลิปไว้เลยก็เลยอัดเลยนะครับนะก็เคลียร์อยู่วันที่ 9 เนี่ย ตอนนี้ก็ประมาณ 5 ทุ่มนะครับของวันที่ 9 นะครับแล้วก็ส่งวันที่ 10 นะ ก็คุยกับลูกค้ารายนี้แล้วเรียบร้อยนะครับเขาตอบมาแล้วนะก็คือ เขาบอกว่าเป็นเครื่องญี่ปุ่นนะเขาใช้เครื่องญี่ปุ่นPS1เล่นนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวเลือกที่ครั้งนี้ที่ลูกค้าสั่งมาเนี่ย มันผิดนะ อันนี้ผมแปลงให้แล้วนะ ฮะ คือลูกค้าสั่งเป็นตัวเลือก all zone มานะครับ ลูกค้าก็พอทักไปลูกค้าก็บอก อ๋อ เพราะผมไม่แน่ใจแหละว่าต้องเลือกตัวเลือกไหน ก็เลยลองสั่งแบบทั้งสองแบบดู นะ คือเขาตอบมาแบบนั้นนะครับ ก็คือครั้งแรกสั่งภาค 2 มา แต่สั่งแผ่นแปลงนะ แล้วก็อย่างที่บอกเหมือนกับเขาไม่แน่ใจว่ามันเครื่องเขาเป็นแบบไหน เขาก็เลยบอกว่าลองสั่งก็เลยครั้งที่ 2 ที่สั่งมาเนี่ย เลยลองสลับตัวเลือกสั่งมาดู แบบจะได้แบบเหมือนกับจะเอาไป test จริง ๆ ผมก็อยากให้ลูกค้า test นะ ลูกค้าจะได้รู้ว่าเครื่องตัวเองอ่ะมันเล่นแบบไหนได้ไง นะคือถ้ามันเป็นเครื่องญี่ปุ่นอย่างที่ผมบอก มันก็จะเล่นต้องเล่นแผ่นที่มันแปลงแล้วนะครับ ที่ผมแปลงให้แล้วนะถ้ามันไม่ได้แปลงให้มันจะส่วนใหญ่เลยจะเปิดไม่ติดเลยนะครับ แต่มันก็จะมีบางเครื่องที่มันปลดล็อกได้นะครับ อันนี้คือมันต้องไปดูภายในเครื่องอีกทีหนึ่งว่าเขามีการเปลี่ยนชิปแปลงชิปอะไรมาเปลี่ยนข้างในหรือยังนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ถ้ามันแปลงจริงๆมัน จะปลดล็อกได้มันจะเป็น all zone แล้วนะครับ แต่ส่วนใหญ่เขาไม่เคยเปลี่ยนชิปให้หรอกนะ แล้วก็อย่างที่บอกชิปญี่ปุ่น มันจะล็อกไว้ มันจะล็อกไม่ให้เล่นแผ่นอเมริกากับเล่นแผ่นยุโรปนะ มันล็อกไว้ มันไม่เหมือนเครื่องรุ่นของโซนอื่นนะครับ เนี่ย นะ ก็เลย แต่ในเมื่อลูกค้าตอบมานะก็เราก็เลย บอกงั้นผมแปลงฮะแผ่น อันนี้ให้ละกันนะ มันจะได้เปิดเล่นได้นะครับ ลูกค้าก็โอเคนะก็คือ นะครับ ก็เลยทำให้แล้วนะที่ตะกี้ให้ชี้ให้ดูว่ามันแปลงเป็น INC แล้วนะครับนะ แผ่นนี้แปลงให้แล้วนะครับ เนาะ แต่ถ้าลูกค้ายังอยากสงสัยว่าถ้าเกิดว่าเลือกแผ่นไม่ได้แปลงเลือกแผ่นที่มันเป็นตัวเลือก all zone นะครับชิปแปลง all zone อ่ะ แล้วเครื่องลูกค้าจะเปิดเล่นได้ไหม นะก็ลองดูได้นะครับ อันนี้ผมไม่ว่ากันนะ ก็คือถ้าลูกค้าเปิดเล่นได้ก็แสดงว่าเครื่องเป็นชิป All Zone นะครับ ก็เลือกตัวเลือกไอชิป All Zone ได้เลย แต่ถ้ามันเอา All Zone ไปแล้วมันเปิดเล่นไม่ได้แล้วมันเล่นได้แต่แผ่นที่มันเขียนว่าเป็นแปลง Japan นั่นแหละก็คือเครื่องญี่ปุ่นนะครับ ลูกค้าก็ต้องเลือกชิปแปลง Japan ทุกครั้งอันนั้นนะมันบังคับเลย ถ้าเครื่องเป็นลูกค้าเป็นเครื่องญี่ปุ่น มันจะต้องเลือกเป็นชิปแปลง Japan ทุกครั้ง แต่ในขณะที่ถ้าเป็นเครื่องลูกค้าเป็น All Zone นะครับ มันเลือกตัวเลือก All Zone ก็เล่นได้นะครับ มันเลือกแปลงเป็น Japan แล้วก็เล่นได้นะครับเนี่ยดังที่ผมลองอยู่เนี่ยก็คืออย่างที่บอกแผ่นนี้มันแปลงเป็น Japan แล้วมันก็เปิดเล่นได้ เครื่อง All Zone ก็เปิดเล่นได้ นั่นก็คือ All Zone ที่แท้จริง คือมันจะเล่นได้หมดนะครับ แต่ผมก็แนะนำว่าควรจะเลือก All Zone เลยนะครับ ให้มันตรงตามจริงเลย ลูกค้าจะได้ไม่งงไม่สับสนว่าเกมมันเป็นโซนอะไรอะไรด้วยนะครับ อย่างเช่นอันเนี้ยปกติไอ้ Crash Bandicoot เนี่ยมันเป็นแผ่นโซนอเมริกานะครับ ถ้าที่ถูกต้องเลยนะครับ แผ่นอเมริกาเนี่ย ตรงเนี้ยมันเปิดมามันจะต้องเป็นคำว่าอเมริกาเนี่ยตรงเนี้ย นะครับ นั่นก็คือ แผ่นตามต้นฉบับดั้งเดิมมันเลยมันถูกต้องเลยไม่ได้แปลงข้อมูลอะไรแผ่นเลย มันจะต้องเป็นเอาอเมริกานะครับ แต่ทีนี้ที่บอกเนี่ยถ้าเล่นถ้าเครื่องมันเปิดมาแล้วเปิดแผ่นอเมริกาได้ตรงนี้ขึ้น ก็ควรจะเลือกตัวเลือกนั้นไม่ต้องไปแปลงไฟล์อะไรมันนะครับเนี่ยแต่แปลงเป็น INC แล้วก็เปิดได้เนี่ยดังที่ผมลองให้ดูอยู่เนี่ยนะครับถึงจะมันไปแปลงเป็น INC แล้วเครื่องมันก็เปิดขึ้นนะครับ ถ้ามันไม่ใช่เครื่องญี่ปุ่นนะครับ นะแต่ผมก็แนะนำว่าก็ควรจะเลือกไอ้นั่นแหละนะครับไอ้ที่ว่าเป็น all zone แหละไม่แปลงนะครับ มันจะได้ เหมือนกับ ได้ไฟล์เกมที่สมบูรณ์กว่านะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ไฟล์เกมมันไม่ได้ถูกเอาไปแปลงอะไรอีกทีหนึ่งนะครับนะไฟล์เกมมันก็จะสมบูรณ์กว่า มันผมไม่รู้ปัญหาที่มันจะตามมาไงว่าเนี่ย ถ้ามันมีการไปเปลี่ยนไปแปลงไฟล์มันไฟล์เกมมันเนี่ยอย่างเช่นมาเปลี่ยนโซนอย่างเงี้ยนะปลดล็อกเปลี่ยนโซนเนี่ย มันจะมีผลอะไรใด ๆ กับไฟล์ข้อมูลไหมนะครับ แต่ผมเบื้องต้นก็คร่าวๆก็คิดว่าอาจจะมีนะครับ ในเรื่องของการ ไอ รหัสข้อมูลในแผ่นนะครับ นะเวลาเราทำสูตรไอพวกสูตรโกง Action Replay นะที่เขาเรียกนะครับ Action Replay คือการเข้าถึง address ของข้อมูลแผ่นนะครับ ว่า อยากจะไปทำสูตรสมมุติว่าตัวป๊อกไม่จำกัดนะ ตัวป๊อกไม่จำกัด อย่างอันเนี้ย ดูตรงไหนเอ่ยเนี่ยมันมีตัวป๊อกอยู่5ตัวอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือจะให้มันตายแล้วมันไม่ลดเลยให้มันเป็น5ตัวอยู่ตลอดอย่างเงี้ยนะครับ เรา ปกติแล้ว Action Replay คือมันการค้นหา value นะครับ ก็คือค้นหาค่าของข้อมูลนะครับเขาจะเรียกว่า data value นะค่าของข้อมูล แล้วก็ไปเปลี่ยนค่าของมันนะ เช่นเนี่ยมันให้ 5 มา 5 ตัว เราก็ไปเข้า address ที่มันบอกว่า address ที่มัน 5 ตัว นะครับ ที่มันค่า value มันแสดงว่าเป็น 5 อะไรเงี้ยนะครับ ก็คือเนี่ยค่าข้อมูลตัวชีวิตเนี่ย นะครับ ให้มันเป็น 5 แล้วเราก็ไปแก้สั่ง action replay ให้มันไปเปลี่ยนค่าตัวนั้นนะเราไม่ต้องการให้มันแสดงค่าเป็น 5 เราต้องการให้มันเป็น 9 ตลอดอย่างเงี้ยก็คือ 9 ตัวอยู่ตลอดนะก็คือ action replay ก็ไปแก้ไขข้อมูลตรงนั้นนะครับ แล้วการที่ แผ่นมันอะไปถูกแก้ข้อมูลมาแล้วนะ อย่างที่ผมบอกไปมีการไปแปลงไฟล์ไปแปลงเปลี่ยนโซนเปลี่ยนอะไรเนี่ยเพื่อให้เครื่องญี่ปุ่นมันปลดได้ มันมีการไปเปลี่ยน address ของข้อมูลไปเปลี่ยนการเปลี่ยนของชุดข้อมูลที่บอกชุดข้อมูลเดิมมันถูกเปลี่ยนนะมันอาจจะทำให้ Action Replay มันใช้ไม่ติดก็ได้นะ อันนี้ผมคาดเดาเอาไว้ นะ นะฮะ ก็เหมือนกับที่ผมเหมือนกับแล้วก็อีกกรณีหนึ่งที่ผมบอกว่าไอ้เกม Shark อ่ะมันก็เลยทำมาเหมือนกับให้มันเล่นให้มันใช้สูตรอะนะครับ เปิดเล่นได้กับเครื่อง All Zone เท่านั้นด้วยนะก็คืออย่างที่บอกถ้ามันเป็นเครื่องญี่ปุ่น มันจะเปิดไม่ขึ้นนะผมก็คิดว่าอย่างเงี้ยมันอาจจะที่ว่าเปิดไม่ขึ้นเนี่ยคือมันเหมือนกับมันไม่รองรับที่ มันเหมือนกับมันคิดไว้ว่ามันอาจจะไม่รองรับกับเครื่องญี่ปุ่นที่ว่าที่บอกถ้าเวลาไปเล่นแผ่นมันจะมีการแปลงโซนแปลงไฟล์มันนะฮะแล้วทำให้ address มันเพี้ยนมันก็เลยเหมือนกับมันทำมาไม่รองรับนะ แต่ตรงนี้มันยังไม่มีใครลูกค้าใคร มาเลือกแผ่นไอที่ว่าแปลงให้แล้วอ่ะนะครับแปลงมาโซนญี่ปุ่นแล้วมาพิสูจน์ให้ผม ยังไม่มีเลยนะครับ ยังไม่มีลูกค้าใครมาสั่งแบบนั้น แล้วก็มา confirm ให้ผมเลย ว่าตกลงมันเข้าเล่นได้ไหมอะไรเงี้ย ไม่มีเลย นะก็เลยยังผมก็ยังไม่ได้ข้อมูลตรงนี้นะครับ การที่ผมจะมาทำรู้อยากได้ข้อมูลตรงนี้ แล้วผมมาทำแผ่นเล่นเองพิสูจน์เองมันก็เปลืองผมอะนะ <laughs> ก็รอให้มีลูกค้าสั่งดีกว่า แล้วเดี๋ยวผมพอมีลูกค้าสั่งปุ๊บผมมา test ให้อะไรเงี้ยนะมันก็โอเคกว่า แต่ก็ยังไม่มีลูกค้ามาสั่งเลยนะ แล้วก็ลูกค้าที่แบบว่า สั่งแล้วอะไรเงี้ย อยากจะให้ test ให้ก็ไม่มีเนาะ <laughs> นะ ที่ผมแบบอยากจะไหว้วาน test ให้อ่ะเนาะก็ยังไม่มีอีก นะอ่ะ นะครับ อันนี้ก็คือแปลงให้แล้วเช่นกันเนาะ เป็น INC แล้วเดี๋ยวผม ขอแผ่นมาลองนิดนึง แผ่นนี้แปลงให้แล้วเนาะ คือลูกค้าบางคนคือเราอธิบายอีกเงี้ยบางทีลูกค้าไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรวะชิปแปลง all zone ชิปแปลง Japan คืออะไรวะเครื่องญี่ปุ่นเปิดได้เครื่อง อเมริกาเครื่องยุโรปเลยเปิดแผ่นอเมริกา เปิดแผ่นได้ all zone เครื่องญี่ปุ่นเปิดแผ่นอเมริกาเปิดแผ่นยุโรปไม่ได้อะไรเนี่ยบางทีลูกค้าไม่เข้าใจนะ ลูกค้าก็เหมือนกับอยากจะทดลองด้วยตัวเอง นะสั่งไปแบบให้รู้ด้วยตัวเองดีกว่ามันก็ได้อยู่มันก็เข้าใจอยู่นะครับอันนี้มันก็จะทำให้ลูกค้าเข้าใจขึ้นว่าอ๋อถ้ามันเป็นแผ่นแบบเนี้ยเขาจะเริ่มรู้แล้วว่าถ้าเป็นแผ่นอย่างเงี้ยมันจะเล่นไม่ได้เครื่องเขาจะเปิดไม่ขึ้นอะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าแปลงแล้วอะไรอย่างเงี้ยจะเปิดขึ้นอะไรเงี้ยลูกค้าก็จะเข้าใจนะ บางทีผมอธิบายก็บางทีผมก็ บางทีอาจอันนี้ขอโทษด้วยนะที่บางทีอาจจะใช้ศัพท์ด้วยความที่ว่าเหมือนกับผมเข้าใจอยู่แล้วไงนะครับแล้วก็ไปเรียกศัพท์ที่ มันไม่ได้ บอกไม่ได้ละเอียดอะบอกไม่ได้ไม่ชัดเจนว่าศัพท์อย่างเงี้ยพูดไปแล้ว มันจะทำให้ลูกค้าเข้าใจขึ้นหรือไม่เข้าใจอะไรเงี้ยนะ บางทีมันอย่างนั้นอะนะครับก็ตรงนี้ก็ขอโทษด้วยนะ บางทีมันไม่ด้วยความเหมือนกับที่บอกเรารู้มาระดับหนึ่งแล้วเรารู้มาขั้นหนึ่งแล้วไงนะแล้วบางทีเราอยากจะไปกลับไปขั้นพื้นฐานนะบางทีเราเรียกศัพท์มันไม่ถูกกลับไปไม่ถูกอะนะอันนี้ขอโทษจริงๆนะครับนะแต่ก็คือพยายามบอกว่าเนี่ยมันมีปัญหาอย่างนี้อย่างนี้อยู่ บางทีผมก็จะพูดอีกแบบนึงนะครับพูดให้เข้าใจง่ายขึ้นนะว่า มันมีเครื่องนะเครื่อง PS1 อยู่2แบบอะนะครับมันมีเครื่องที่มันเล่นเอาแผ่นอะไรโซนอะไรก็ได้ไปเปิดมันเปิดขึ้นหมดเปิดเล่นได้หมดนะกับอีกเครื่องนึงที่ว่า มันเปิดได้แต่แผ่นญี่ปุ่นถ้าลองสังเกตดูมันจะเปิดได้แต่แผ่นญี่ปุ่นแผ่นอเมริกาแผ่น ยุโรปมันจะเปิดไม่ขึ้นพูดอย่างนี้เขาจะเข้าใจไหม ถ้าแผ่นที่เปิดไม่ขึ้นมันจะต้องทำเป็นเอาแผ่นข้อมูลเกมนั้นน่ะที่มันเปิดไม่ขึ้นไปแปลงนะแล้วเครื่องนั้นน่ะถึงจะเปิดขึ้นนะครับไอ้ที่มันแปลงไม่แปลงนั่นน่ะก็คือตัวเลือกในร้านผมนะ ถ้าพูดอย่างนี้จะเข้าใจไหม โอเคนะยังไงก็เท่านี้นะครับเดี๋ยวผมเตรียมจะเข้านอนแล้วแหละนะเพราะพรุ่งนี้ผมต้องไปทำธุระผมเลยต้องรีบมาเคลียร์ให้มันเสร็จภายในคืนนี้นะครับผมไม่รออัดคลิปพรุ่งนี้นะโอเคแต่ถ้ามันมีมาเพิ่มอีกแล้วผมพอเคลียร์ได้ให้มันส่งก่อนพรุ่งนี้ไปทำงานไปทำธุระอะไรผมก็เดี๋ยวผมก็จะอัดเพิ่มนะพรุ่งนี้ว่ากันนะแต่คืนนี้น่าจะปิดงานเท่านี้ก่อนนะครับนะโอเคนะครับเขียนแล้วเนาะ ได้ตะกี้เอาให้ดูยังเอาให้ดูหน่อยนะครับว่าเนี่ยแผ่นลูกค้าแปลงให้ลูกค้าแล้วลูกค้า จะได้รับแผ่นนี้นะครับนะตอนได้รับของนะครับแผ่น Crash Bandicoot ภาค1นะก็จะเป็นเนี่ยเขียนตัวลายมืออย่างนี้เลยนะครับนะแล้วก็ตัวแผ่นนะครับตามนี้เลยนะ ไม่ทางร้านไม่มีการสลับเอาแผ่นอื่นแผ่นที่เล่นไม่ได้อะไรให้ลูกค้านะแต่อันนี้มันไม่น่ามีปัญหาอยู่แล้วเพราะอย่างที่บอกถ้าเป็นแผ่นที่แปลงแล้วเนี่ย เครื่องไหนมันก็จะเปิดขึ้นหมดเลยนะครับนะมันจะไม่มีปัญหานะ โอเคนะครับโอเคเท่านี้เนาะขอบคุณครับผม